วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาชม แถวสวนมะม่วงต่อนะครับ นี่คืออุปกรณ์ทางการเกษตรของเราก็จะมีรถเข็นสไตล์วินเทจนะครับ
หอมชมพู อันนี้มิวคอน
โอ้มีความปกติ
ตัวนี้
ไหนโมจิโต้นะ
ตัวนี้โมจิโต้
โอ้ไม่ด่างเท่าไหร่นะดูดิ โมจิโต้
ไม่ค่อยด่างเท่าไหร่ ไม่ค่อยโดนแดด
นี่โมจิโต้ครับ ไม่ค่อยด่างเท่าไหร่ครับ อนาคตดี โมจิโต้
ตัวนี้จะด่างหน่อย
เลี้ยงไว้ก่อนเนาะ
โมจิโต้ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์เนาะ
มันจะเป็นโมจิโต้ฮอลแลนด์
โมจิโต้ฮอลแลนด์นะครับตัวนี้ ไปดูมะม่วงกันก่อนนะช่วงนี้
ม่วงก็กำลังเริ่มออกดอก
เรามาดูละมุดกันครับนี่ครับ
สุกแล้ว
เอาเหรอสุกแล้ว
สุกโดยธรรมชาติ
สุกโดยธรรมชาติ พันไข่ครับโอ้เหมือนไข่เลย
เละ <laughs> คามือ
นี่สูงประมาณ3 เมตรครับ ต้นเนี้ย แต่ศัตรูของมันคืออะไรนะ โน่นนี่ พวกมดใช่ไหมศัตรูของมัน
มดกับเพี้ย
มดกับเพี้ยคือศัตรูของมัน
มาเลี้ยง
คุณผู้ชมครับ นี่คือมะกอกฝรั่งนี่ครับ มะกอกฝรั่ง
พริกเกลือ
กินพริกเกลือนะครับอันนี้ มีกี่ต้นเนี่ย
ตอนนี้มีอยู่ต้นเดียวกำลังขยายเพิ่ม
ขยายโดยวิธีชำเนาะ2 เดือนเริ่มเก็บขายกิโลเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าในตลาดช่วงนี้น่าจะ30นะ
กิโล30มะกอกฝรั่งครับคุณผู้ชม เป็นไม้นำเข้านะครับเนี่ยนี่ครับก็ได้มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ อันนี้คือฝรั่งกิมจูตอนนี้ หมดฤดูกาลแล้วเนาะ
ครับพักต้นอยู่
พักต้นอยู่นะครับ
โซนนี้จะเป็นกิมจูโซนฝั่งโน้นจะเป็นซุยหมี่กับแตงโม
พันธุ์แตงโมใช่ไหม
ครับพันธุ์แตงโม หงซินเปาล่า
ไหนครับมะม่วงทีนี้
มะม่วงโซนนอกนี้จะมีแดงจักรพรรดิแล้วก็ งามเมืองย่า แล้วก็มี
อันนี้กระท้อนเนาะ นี่กระท้อนเนาะ
ก็กระท้อนปุยฝ้าย
กระท้อนปุยฝ้าย ร่มรื่นทีเดียว
กำลังออกดอก
นี่กระท้อน ปุยฝ้าย ร่มรื่นทีเดียว มะม่วงช่วงนี้ก็กำลังออกดอก
ตัวนี้เป็นมันเดือนเก้า
มันเดือนเก้านะครับ
ต้นหลังที่ออกลูกนี่ตัวนี้เป็นแก้วขมิ้น
มีแก้วขมิ้น มะม่วงออกง่ายครับแถวบ้านเราปลูกก็ขึ้น แถวโซนมะม่วงนี่รู้สึกจะร่มรื่นกว่าเพื่อน นกนี่เยอะเลยครับแถวนี้ ส่วนต้นมะม่วงมันร่มรื่นไงครับ ถ้าเปิดน้ำในสายยางนี่มันจะมาอาบน้ำในสปริงเกอร์นะครับพวกนก <laughs> มันก็ร้อนเหมือนกันนะครับ โซนนี้เป็นโซนมะม่วงเลยครับโชคอนันต์น้ำดอกไม้ฝั่งนี้ครับ
ช่วงพุทราออก
นี่ครับที่สอนเรา
จะโซนนั่น
ผู้ดูแลสวนนะครับ นี่ครับ
โซนโน้นจะมีพุทรา ตัวนี้มันหมดแล้ว
ต้องดู
ไข่มดแดง กำลังไข่
แดงก็สามารถแย่เอาไข่มากินได้ครับ กำลังไข่ตรงนี้ หน้าร้อนนี่ถ้าได้เปิดสระน้ำได้เขียวเลยนั่น รถทัวร์ก็เริ่มวิ่งแล้วเนี่ย
ก็รอดูอยู่ <laughs> เศรษฐกิจจะฟื้นได้แค่ไหน ถ้าร้อนๆก็คนก็หาที่เล่นที่เที่ยวที่เย็น
ใช่ ไปตากแอร์ในห้างบ้าง ก็
ตากแอร์มันก็ไม่เท่าไหร่เปลี่ยนบรรยากาศออกธรรมชาติมั่ง อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมมันก็เบื่อแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่
นี่กำลังเริ่มห่อยังห่อไม่เสร็จเลย
ครับ
มดแดงเยอะ
มันเบอรี่ได้ขายมั้งเปล่าช่วง
เพิ่งเก็บหมดไป 3-4 วันเนี่ย
แล้วก็จะเก็บอีกไหมเก็บได้ทั้งปีเนาะ
ชุดหน้านี่กำลังออกดอกก็น่าจะอีก30 วัน ก็มีหลายรุ่น
ครับ ครับ
ออกเป็นรุ่น
มอนเบอรี่นี่กินได้ทั้งปีเนาะสรุปแล้ว
ได้ทั้งปี เป็นพืชระยะสั้น
นี่คือลักษณะครับเป็นพืชระยะสั้น
นี่เก็บหมดไปแล้ว
เชียงใหม่60มันจะลักษณะ
เชียงใหม่ 60
มันจะเปรี้ยวหวานเนาะ
เปรี้ยวอมหวาน
เปรี้ยวอมหวานนะครับนี่คือลักษณะเด่นเพื่อป้อนโรงงาน
ถ้าพัน ธุ์อื่นๆนี่มันจะหวานหวานไปเลย เวลาแปรรูปแล้วมันรสชาติมันจะจืดชืด หวานอย่างเดียวมันเลี่ยน
อันนี้หวาน
ถ้าเปรี้ยวอมหวานเนี่ยมันจะได้รสชาติกลมกล่อมกว่า
มอนเบอรี่ พันธุ์ดีครับสำหรับสวนของเรา
พันธุ์ที่ทนแล้งทนฝนทนหนาวดีที่สุดก็เชียงใหม่60นี่แหละนี่ต้นนี้จะโตกว่า
นี่โคคาโดครับปลูกแซม
พุทราหมดแล้วพุทราเหลือแต่ต้นแล้ว อยู่กลาง
ที่ว่าเขาขายในตลาดได้นะ
ครับจ้ะ
โอ้นี่
ตัวนี้ยังไม่ได้ริดใบถ้าอยากให้ออกดอกต้องริดใบออก
ผักหวานป่านะครับ
ก็มีเอาลำไยเป็นพี่เลี้ยง
ถ้าใครปลูกผักหวานป่าได้แสดงว่าดินท่านนี่สุดยอดจริงๆเรามาพามาดูกันนะครับ
ต้น ต้นนี้จะใหญ่กว่าเพื่อน
ลำไยนี่พืชพี่เลี้ยง แต่นี่ผักหวานป่าครับ นี่ครับ ได้กี่ปีแล้ว
ตัวนี้ 3 ปีครับ ไม่ มันโตช้า
โตช้าครับ ต้องรอหลายๆ ปีครับ มะขามเปรี้ยว
มะขามเปรี้ยวยักษ์ อันนี้พุทรานี่
พุทราสามรส นี่ครับ ต้นมัน
มันหมดรุ่นไปแล้ว
นี่ลูกมัน กินอร่อยครับ หวานเปรี้ยบนะ หวานเปรี้ยวอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันหวานแบบอร่อยอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นพุทราสามรสสีทอง เนื้อจะออกเหลืองสีทองแบบนี้
ครับ
เนื้อจะฉ่ำ
ดีๆ ครับ
ต้นพันธุ์จะแพงกว่าเพื่อน
นี่แหละ ที่สำคัญเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เราขนมาเป็นคันรถเลย เราใส่ทุกปีครับ ปีหนึ่งสองครั้งเนาะ
ใส่ตามร่อง
ใส่ตามร่องนี้นะ
พอใส่
มาดูส้มโอกันครับ พันธุ์ทับทิมสยามเนาะ ใครสนใจนะครับ ก็มาแวะชมได้นะครับ ที่บ้านไร่หม่อนสิริปักหมุดไว้แล้วนะครับ ใกล้สวนสมเด็จย่าอำเภอดอนตาลมาประมาณ 300 เมตร เช็คอินคำว่าลานกางเต็นท์ดอนตาลนะ สวนสมเด็จย่านะครับ